สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับไก่อีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่พามากิน เมี่ยงปลาจ้ะ เมี่ยงปลา อ้าว ว่าแต่เปิดกล้องปั๊บคันโลด มาจ้า มากินเมี่ยงปลาทับทิมนำไก่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาแซ่บแท้ ผักหลายๆ เมื่อวานไก่ไปร้านเอเชียมา แต่ว่าปลาอย่างนี้ในตู้เย็นอยู่แล้วจ้ะ ไก่มีผักหลายๆ ไก่เลยอยากกินน่ะ เมี่ยงแหม ไปเห็นผักงามๆ พี่น้อง นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มถั่ว ผักลงไปในน้ำจิ้ม นี่ไง <laughs> มา มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกัน เห็นบ่เนาะ ผัก มาเลย มาเลย คำแรก คำแรกพี่น้อง ผักสำหรับห่อ หาช้อนก่อน ปลาทับทิมนึ่ง โอ้ย บ่อยากลอกหนังออกเลยเด้พี่น้อง เพราะว่าหนังไอ้ไก่หมัก ไก่หมักเกลือไหม เขานัวนัว นี่มาแม่นี่ ก็สิทุลักทุเลแน่เด้อพี่น้องเด้อ กินนั่น มาจ้ะ คำแรก โอ้ย พี่น้องคุณนะ เนื้อปลาไหม อันนี้ก็จะขนมจีน ไก่เฮ็ดเป็นคำๆ พี่น้อง นี่ก็น้ำจิ้มถั่ว ใส่ลงไป โอ้ย มึง พี่น้อง <laughs> โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่ คำแรกแหกหมาน ผักชี แล้วก็เถิบกล่องมาไก่ ปาดคือแซ่บแท้ <laughs> กินคนเดียวลุยเลย เปียผักในกะละมังก็มีเด้อจ้ะไก่มาจัดใส่จานบ่หมด ต้นหอม กินปลา มีประโยชน์ มักคักเด้ไก่ในปลาเนี่ย ชิ้นใหญ่ๆเลยปลาตัวใหญ่ๆพี่น้อง <coughs> ปลาอยู่ในตู้เย็นใกล้ไปร้านเอเชียเมื่อวานใกล้บ่ได้ปลาเด้อจ้ะเพราะว่าปลาตัวน้อยใกล้บ่มัก ถ้าไปเห็นตัวใหญ่ๆใกล้ซื้อมาไว้รถคุณนะปลาทับทิม ราดด้วยน้ำจิ้มถั่วแซ่บๆ ผักชี น้ำเจ้าของปลูกงามๆบ่กินได้เมี่ยง <laughs> หาผัก เอาผลเครื่องนึงอยู่พุ่น แซ่บ เสียงตะออดแล้วไง เรามาจะไปข้างนอก ขนมจีน เอา <laughs> โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ปลา กลิ้งลง สะอาดอยู่ดอก ราดด้วยน้ำจิ้ม คำใหญ่ๆ อ้าปากกว้างๆ ถนัดอยู่ก็สิกว้างโพดเอา <laughs> ต้นหอม <laughs> ใหญ่ๆ แซ่บ แซ่บคัก มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ไปร้านเอเชียก็สะออนผักพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งปลาชิ้นใหญ่ๆ ปลาชิ้นใหญ่ๆ ใส่ลงไปเลย ขนมจีน ราดด้วยน้ำจิ้ม ปุ๊บ อ้าปากกว้างๆ กินเครื่องนี่ก็เนาะ <laughs> เอาละป๊าป๊า เราปิดประตูแล้วสิเปิดทีวี เราเพิ่งไปข้างนอกมา โอ้ย แซ่บ เวลาไปร้านไทยพี่น้องไปเห็นผักสะออนสะออนอยากกินเมี่ยงโลด กินยังไงก็ไม่เบื่อ กินปลา <coughs> กินปลาหลายๆยังก็จื่อชื่อช่องเจ้าของบ่ได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวเอานี่ น้ำจิ้มราดก่อน นี่ ขนมจีนใส่ลงไป อ้าปากกว้างๆ โอ้ น้ำจิ้มรสแซ่บ เผ็ดอยู่ <coughs> หาผักห่อ <laughs> ปาด ปลาตัวใหญ่สาใจคักพี่น้อง กินหมดเด้อเนี่ยไก่ คุณน่ะ ไก่อยากหัวเมื่อวานพี่น้องไก่ไปร้านเอเชีย ไป <coughs> ย่างสะอุกสะอุย เบิ่งของซื้อของโน่นนี่นั่น คิดว่าสิย่างใจเย็นๆนะ เพราะว่า วันอังคารน้องพอลีน่าเลิก4 โมงแลงอะนะมีเวลา ไลฟ์สดลงแล้วก็ไป ย่างเบิ่งของอยู่ดีๆแล้วว่า อะลามฮ้องแหม อะลามเตือนไฟ เตือนภัยเห็นไหมพี่น้อง ได้ของ บ่ทันได้ครบอยู่ เพราะแต่อะลามเตือนไฟ <laughs> เตือนภัย ไฟไหม้ไหมฮ้องไหมพี่น้องเอ้ย มาจ้ะกินก่อน พอแต่อะลามเตือนไฟฮ้องพี่น้องไก่ก็หันไปเออเสียงหยังน้อฮ้องแฮงอีหลีเด้ วู้วู้วู้บักแฮงเลย <coughs> พอแต่อะลามฮ้องก็หันไปเบิ่ง เลยไปพนักงานได้ยินแต่เสียงพนักงานในนั้น บอกว่าแล่นแล่นว่าซั่นว่า ทุกคนประกาศ ทุกคนต้องออกไปจากร้านให้เร็วที่สุดว่าซั่นว่า แล่นแล่นว่าซั่นว่าไม่พอแต่ได้ยินว่าแล่นแล่นไก่ก็ทิ้งกระตา <laughs> ทิ้งกระตาผัก ทิ้งกระตาผักได้ไว้ขาสั่นๆแล่น ไว้ก็มัวแล้ว <laughs> อันเจ้าของร้านเขาพนักงานในนั้นเนาะก็อันเขาสิมีพวกขายพวกไอ้ปอเปี๊ยะพวกหยังทอดมีอาหารสำเร็จพร้อมเด้อจ้ะในนั้น ร้านแบบใหญ่เนาะพอแต่ พนักงานเขาบอกว่าทุกคนอยู่ในนี้ให้แล่นออกให้เร็วที่สุดว่าซั่นว่าเว้ยก็ย้านเนาะย้านแบบว่า เกิดว่าไฟไหม้ประตูอัตโนมัติมันบ่ย้านมันล็อกมันหยังอะนะเขาก็ประกาศว่าไอ้ทุกคนต้องแล่นออกไปให้เร็วที่สุดว่าซั่นใกล้ทิ้งกระตาผักใกล้ได้แล่นออกไปข้างนอกไปยืนที่รี่อยู่ข้างนอกพี่น้องคนก็คนบ่ค่อยหลายเด้เพราะว่ามันเป็นช่วงกลางวันคนบ่ทันได้เลิกงาน คนบ่ทันได้เข้าไปซื้อของหลาย บัดนี้หนาวก็หนาวพี่น้อง ไปยืนถ่าอยู่ข้างนอก บัดนี้แกก็เลยถาม ออกไปยืนข้างนอก แกก็เลยถามพนักงาน ถามเจ้าของร้านนั่นน่ะว่าเป็นหยัง เป็นอิหยัง โอ้ เขาซ้อม ว่าซั่นว่า <laughs> ทิ้งกะต่าได้แล่น บ่ได้ เขาซ้อม ซ้อม ถ้าเกิดว่าเสียงอะลาม ทุกคนต้องแล่นให้ไวที่สุด เขาซ้อมปีหนึ่งสองสามเที่ยพุ้นเด้อจ้ะ เขาทดสอบเสียง โอ้ย แกก็แล่นตาตั้ง แกก็ละว่าแม่นนั่น ไฟไหม้อีหลี ทิ้งกะต่าได้แล่นตั๊ว ว่ามันแล่นไวกว่าหมู่พุ้นแหล้ว ขา <laughs> สั่นๆ ย้าน บัดนี้เขาว่าเดี๋ยวประมาณ 15 นาทีจั่งเข้าไป ว่าซั่นว่า แกก็ซื้อของบ่ทันได้แล้วเนาะ กะต่าแกก็อยู่ข้างในพุ้นน่ะ 15 นาทีแกก็บ่ถ่าอยู่หน้าร้านแล้ว หนาวแหม ดีที่ว่าแกไปจอดรถบ่ไกลปานใดนะ แกก็เลยย่างไป ไปนั่งรออยู่ในรถ ตาออดก็เลยถามว่า เอ้า เจ้าไปซื้อของใด เจ้าคือบ่ได้ของอิหยังมา ว่าซั่นว่า ของบ่มีเต ว่าซั่น โอ้ย มีจั่งใดซั่นดอก เขาซ้อม เขาซ้อมแล่นซั่นดอก เขาซ้อมแล่นนั่น <laughs> เกิดว่าฉุกเฉินนั่น ไฟมงไฟไหม้ซั่นดอก ตาออดลาวหัวว่าซั่น พอแต่ <coughs> เห็นนั่นพนักงานซุมยืนอยู่หน้าร้าน เขากำลังซื้อของกัน ซุมไปซื้อของก็ไปซื้อ เห็นเขาย่างเข้าไปปุ๊บ แกก็เลยย่างเข้าไป <laughs> จั่งได้ไปซื้อของอีก อันตอนท้ายแกก็อัดคลิปพร้อมพุ้นเด้ ตอนท้ายแกก็เลยได้มาพากย์เอาพี่น้อง เสียงแฮงอีหลีเนาะ ไปเปิดฟังเสียงวู้วู้วู้บักแฮงเนาะ แกก็ได้มาพากย์เอา <laughs> อยากหัว คิดสภาพ ตอนเขาบอกว่าทุกคนแล่นออกไปให้เร็วที่สุด ว่าซั่นว่า ออกไปจากร้านให้เร็วที่สุด ว่าซั่น นะ ทิ้งกะต่าได้แล้วก็โกยพุ้นเนาะ <laughs> ถ้ามันไปนำลูกนี่มันอุ้มลูกแล่นวะ ความตกใจเนาะ ฮ้องโว้โว้ก็ตกใจ มันฮ้องแฮงอีหลีเด้ อยู่ในร้านน่ะ ซ้อมหยังมาซ้อมยามนี้เนาะ ซั่นดอก <laughs> ตกใจหมด <laughs> เขาก็บ่บอก เขาก็บ่บอกล่วงหน้าคือว่าล่ะ <laughs> เอาคลิปไก่ก็เลยยาว ย้อนไก่เว้าหลาย ไก่ก็สิพอส่ำนี้ล่ะจ้ะทุกคน ไก่สิกินต่อ คลิปนี้ไก่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ไก่แหน่เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เกือบบ่ได้กินผักพี่น้อง เกือบบ่ได้กินเมี่ยง <laughs> ถ้าแม่นได้ท่าโดนก็สิได้กลับบ้านก่อน บ่ได้ซื้อของ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเดี๋ยวบ่ทันกลับมาฮับลูก บ๊ายบายจ้า